ครับก็ขอสวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ชาวสวนยูคาทุกท่าน นะครับ ก็ได้มี พี่น้องชาวสวนยูคาเนาะ ก็ได้สอบถาม เกี่ยวกับระยะการปลูก ก็คือระยะต้นระยะแถว นะครับ ว่า ขนาดไหนที่เหมาะสม นะครับผม เอฟ ซี บางท่านก็ บอกว่า ระยะสองเมตร คูณสี่เมตรนะ บางคนก็บอกว่า อะไรสามเมตรคูณสองเมตร ระยะ ที่เหมาะสมสวยงามนะครับ อันนี้มันไม่ตายตัวนะครับก็ขอตอบ คอมเมนต์ทางคลิปนี้เลยนะครับ คำว่าระยะปลูกเนี่ยมันไม่ตายตัวเพียงแต่ว่า เราจะปลูกขนาดไหน ระยะไหนที่เราพึงพอใจ นะครับ พอปลูกแล้วทำให้เราได้ทำงานสะดวก ทุกท่าน สำหรับผมก็คือ สองเมตรห้าสิบ ในส่วนของผมนะครับ ผมก็ตอบไปเป็นบางส่วน สองเมตรห้าสิบ คูณ เมตรสามสิบเมตรห้าสิบ นะเมตรยี่สิบอย่างเงี้ยนะ อย่างเงี้ยก็เมตรสามสิบเมตรยี่สิบ นะครับผม มันก็โต ในระดับ ของเขานะครับ อาจจะไม่โตมากเหมือนห่างๆ แต่ถ้ามาเวลาขายอ่ะ คือ ถ้าปริมาณต้นเยอะ นะ มันก็จะได้ ได้เนื้อ นะได้เนื้อไม้เยอะกว่าปลูกห่าง ถึงแม้ว่าปลูกห่างต้นใหญ่ก็จริง ประหยัดก็จริง นะครับประหยัด กล้าพันธุ์ก็จริง แต่ถ้าเอามา มัดรวมใส่กันแล้วนี่ รู้สึกว่าจะสู้ต้นเยอะไม่ได้ ทุกท่าน แต่ไม่ใช่ว่าจนถี่จน จนเกินไปนะครับห้าสิบเซนอย่างเงี้ย อันนั้นเขาเรียกว่าถี่จนเกินไป ทุกท่าน ของผมไม่แน่นอนนะครับ เมตรสามสิบเมตรห้าสิบประมาณนี้ไม่เกินเมตรห้าสิบในระยะของผมนะ ผมก็พึงพอใจอ่ะในระดับหนึ่ง พึงพอใจ แต่อนาคตที่ผมจะปลูกใหม่เนี่ย ผมกะว่าจะปลูกสัก สองเมตรคูณเมตรห้าสิบ นะครับผม ก็คิดว่าผมคิดว่าผม เข้าไปบริหารจัดการได้อะเกี่ยวกับการบำรุงรักษา การเอาหญ้าการทำรุ่นนะ ผมสามารถเข้าไปทำได้อยู่สองเมตรคูณ เมตรห้าสิบ ถึงมันจะ ต้นไม่ใหญ่มากนะครับถ้าเทียบระยะสามปีเนี่ยปลูกห่างก็ปลูกถี่เนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะมา หนักค่า พันหน่อย นะครับค่ากล้าพัน ถ้าเราโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้กล้าเยอะผลตอบแทนสูง ก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ ก็มีให้เห็นนะครับเกษตรกร แถวแถวบ้าน ปลูกทีทีนี่แหละ ปลูก สองเมตรห้าสิบ คูณเจ็ดสิบเซนบ้างคูณเมตรหนึ่งบ้าง นะผมก็เคยทำคลิปไป ระยะไม่ถึงสองปีอ่ะ สิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนอย่างเงี้ย ก็ขายได้ไร่ละหมื่นสามเอ้หมื่นหมื่นหก หมื่นหกก็มี นะครับ เพราะไม้มันดูแล้วมัน มันยังไง มันสะดุดตาทุกท่านสะดุดตาผู้รับเหมา เขาก็สามารถที่จะกล้าที่จะสู้ราคา นะครับ มีนะครับมี ไม่ใช่ว่าไม่มี ปลูกห่าง ต้นใหญ่ก็จริง แต่เวลาเข้ามาเหมาเนี่ยสมมุติสมมุติเหมาเนาะ เวลาผู้รับเหมามาเหมา เขาก็จะบอกว่าไม้ห่าง ถึงจะใหญ่ก็จริงเขาก็บอกว่าห่าง สู้ถี่ไม่ได้ นะ บางคนอาจจะประสบการณ์มาด้วยตัวเอง เวลาการขายเนาะ สรุปแล้วก็คือเอาที่เราชอบนะครับเข้าไปบริหารจัดการได้ แต่อย่างน้อยก็ขอให้รถไถเราเข้าได้ แล้วก็นึกถึงอนาคต นะครับ นึกถึงอนาคตต่อสองต่อสามต่อสี่ต่อห้าอย่างเงี้ยนะครับ ให้ ให้มันเข้าไปทำงานได้อะทุกท่าน หรือว่าท่านสะดวกแบบไหนก็ไม่ว่ากัน นะครับในสวนของผมก็เมตรสามสิบ คูณสองเมตรสองเมตรห้าสิบผมก็ ถือว่าโอเค ทุกท่าน อนาคตก็จะขยับเข้ามา หมดกล้าเยอะไม่เป็นไร ขอแต่ ให้ผลผลิตที่ พึงพอใจผลผลิตที่สูง ผมก็โอเคแล้วนะครับในสวนของผมนะครับ ขอตอบคอมเมนต์ขอตอบคอมเมนต์ทุกท่าน ที่ถามมาเนาะระยะการปลูก เราไม่ว่ากัน ถามมาผมก็บอกในระยะนี้แหละ จะไปบอกว่าปลูกห่างไม่ดีปลูกถี่ไม่ดีไม่ใช่นะครับ เอาที่เรา สบายใจเลย นะครับ ทำงานได้สะดวก ยังไงก็ขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ที่ ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กับกระผมนะครับ ในทางช่อง YouTube บ้าง ใน TikTok ก็มี นะครับ ในเพจก็มีนะครับ <coughs> ขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ